เมื่อกี้ที่ชื่อแบบยากๆอ่ะ คาวาริช คาวาริชนี่เป็นปฏิปักษ์กับ ชีอะห์เพราะว่า เขา ไม่ยอมรับอาลี ต่อต้านอาลีใช่แล้ว แล้วก็เขายอมรับพระอัลเลาะห์คนเดียว ความจริงแล้วอัลเลาะห์จะเขียนอะไรแบบเยอะกว่านี้อัลเลาะห์อะไรแบบนี้แต่ว่าเขียนอย่างนี้ดีกว่าอ่านง่ายดี นิกายนี้ก็จะต่อต้านอาลีซึ่งตรงข้ามกับนิกายชีอะห์ซึ่งนับถืออาลีใช่ป่ะแล้วก็นิกายนี้ก็จะยอมรับพระอัลเลาะห์อย่างเดียว คล้ายๆอะไรเอ่ย อันนี้แล้วก็ ยังมีการเสนอให้เลือกคอลิฟะห์กันเองด้วย อ๋อฮะ อันนี้เขาจะนับถือกันมากในประเทศโอมานอะไรเงี้ยค่ะ โอมานก็ประเทศแบบ เขาเรียกว่าอะไรเอเชียตะวันตก ใช่ปะ ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีอีก2นิกายซึ่งก็น่าสนใจพอๆกันแต่ว่าที่เน้นๆก็มี3อันนี้แหละ ที่เน้นๆนะ โอ้เปิดผิด ซุนนีก็คือเป็นนิกายก่อตั้งของอิสลามเลยคล้ายๆกับ โรมันคาทอลิกโดยมีนบีมูฮัมหมัดเป็นคนก่อตั้ง ผู้นำทางศาสนาของเขาจะเรียกสุลต่านกาลิบคอลิฟะ สัญลักษณ์ของเขาจะสวมหมวกสีขาวแล้วก็ประเทศที่นับถือก็คือประเทศมุสลิมทั่วไปนั่นแหละแต่ที่เน้นๆก็คือประเทศไทยนับถือนิกายนี้เยอะมากมาเลเซียอะไรเงี้ยนะคะ ต่อมา เป็นนิกายที่2ก็คือนิกายชีอะห์นิกายชีอะห์ก็คือ เขาจะนับถืออาลีซึ่งเป็นลูกเขยของนบีมูฮัมหมัดแล้วก็เป็นคอลิฟะห์องค์ที่4ด้วยของซุนนีเมื่อกี้นะ สัญลักษณ์ของนิกายนี้ก็จะสวมหมวกแดงซุนนีสวมหมวกขาวชีอะห์สวมหมวกแดงผู้นำเขาจะเรียกว่าอิหม่าม แล้วก็นับถือกันมากในประเทศอิรัก โอเค แล้วก็นิกายคาวาริชนิกายคาวาริชนี่ตรงข้ามกับนิกายชีอะห์เพราะว่าต่อต้านอาลีแต่ชีอะห์ นับถืออาลี คาวาริชยอมรับในพระอัลเลาะห์แล้วก็เสนอให้เลือกคอลิฟะห์กันเองด้วยนับถือมากในประเทศโอมาน อีก2นิกายที่น่าสนใจก็คือนิกายวะฮาบีกับนิกายอิสมาอิลี นิกายวะฮาบี วะ ฮาบี วะฮาบี ก็คล้ายๆโปรเตสแตนต์นั่นแหละ อ่ะฮะ เปรียบเทียบได้กับโปรเตสแตนต์ของศาสนาคริสต์ ก่อตั้ง คนก่อตั้งก็คือชื่อโมฮัมหมัด อิบนีอับดุลวาฮับ เขียนอย่างนี้นะจ๊ะ โมฮัมหมัด อิบนี อับดุล วาฮับ นี่คือชื่อเขาหมดเลยนะ แต่เผอิญพี่เขียนไม่พอกันเลย ย้ายมาบรรทัดที่2อันนี้จะนับถือมากแถวแถวตะวันออกกลาง ตะวันออกกลาง คนนับถือจะอยู่แถวแถวตะวันออกกลาง โอเค ส่วนนิกายสุดท้ายที่ จะมาเสนอให้ได้รับชมกัน เอาไม่ใช่ ที่จะมาบอกให้รู้ก็คือนิกายนี้ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ อิสมาอิลี อิสมาอิลีนี่ คล้ายๆชีอะ ชีอะ ต่างกันตรงที่ผู้นำของเขาไม่ต้องแสดงตัว แต่ของชีอะนี่ต้องแสดงตัวใช่ป่ะ แต่อันนี้จะแบบเป็นความลับอะไรแบบเนี้ย ลึกลับลึกลับนิดนึง เขาเรียกผู้นำของเขาว่าอากาขาน นะคะ อันนี้นับถือมากในประเทศอียิปต์ค่ะ อือฮึ โอเค บอกไปทั้งหมด 5 นิกาย ซุนนี ชีอะ วะฮาบี คาวาริช อิสมาอิลี โอเค โอเค เพราะฉะนั้นแล้วมาดูข้อ4กันอีกนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ทันตอนแรกว่าตอบอะไร ข้อ4ที่ถูกก็คือตอบ1 ซุนนีมีอบูบักเป็นคอลิฟะคนแรก อบูบักเป็นพ่อตาแล้วเป็นเพื่อนของนบีมุฮัมมัดด้วยนะคะ โอเค that's right อือฮึ ข้อ4ตอบ1 โอเคนะคะ ข้อ5 คราวนี้เปลี่ยนจากอิสลามเป็นศาสนาคริสต์แล้ว ศาสนาคริสต์ โอเค ข้อ5ถามว่าคำสอนของพระเยซูไม่เน้นเรื่องใด ข้อ1 การทำพิธีกรรมบูชาพระเจ้า ข้อ2 จริยธรรมในการดำเนินชีวิต ข้อ3 ความรักในพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ข้อ4 การเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทน ข้อนี้ จะเน้นก็คงจะเน้นตรงที่คำว่า ไม่เน้นนี่แหละ <laughs> ก็คือพระเยซูแบบสอนแล้วก็เน้นทุกเรื่องเลยยกเว้นเรื่องใดต่อไปนี้เรื่องหนึ่ง อ่ะฮะ ถามว่าจริยธรรมในการดำเนินชีวิตเน้นหรือเปล่าก็เน้นนะ ก็เน้น จะมีแบบประมาณว่าห้ามผิดลูกผิดเมียเขาอะไรแบบเนี้ยพระเยซูก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็ความรักในพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ยิ่งกว่าเน้นเน้นมากๆเน้นสุดๆแสดงว่า2ข้อนี้ตกไปแล้วข้อ2กับข้อ3แล้วก็การเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทนก็เน้นเหมือนกันแถมยังทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยโดยการที่แบบพระเยซูใช่ป่ะถูกตรึงกางเขนเพื่อจะช่วยให้มนุษย์อะ พ้นจากบาปอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเลยแค่ต้องการให้มนุษย์พ้นจากบาปเท่านั้นเองแล้วก็มีความสุขแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วข้อที่ไม่เน้นก็คือข้อ1ก็คือการทำพิธีกรรมบูชาพระเจ้า อันนี้พระเยซูไม่เคยเน้นนะเพราะว่าจะมีคำสอนของพระเยซูอยู่ประโยคนึง บอกว่าไม่จำเป็นต้องบูชาพระเจ้าด้วยสิ่งของแต่เน้นให้เป็นคนดีมีศีลธรรมจรรยา เขียนให้ เอ้ยไม่ใช่ไม่เน้นสิ ไม่จำเป็นต่างหาก เห็นปะคำสอนของ Jesus Christ อันนี้ภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า Jesus Christ นะคะไม่ใช่ Jesus Christ นะ พระเยซูเขาก็สอนว่าไม่จำเป็นต้องบูชาพระเจ้าด้วยสิ่งของแต่เน้นให้เป็นคนดีมีศีลธรรมจรรยา เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะตรงกับข้อ5ของเรา ที่บอกว่า จริยธรรมในการดำเนินชีวิตเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองว่าพระเยซูเน้นว่าให้ดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรมจรรยาใช่ปะ ความรักในพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์เน้นไหมเน้นมากๆการเสียสละโดยไม่หวังผลตอบแทนเน้นไหมก็เน้นทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่มันเน้นก็คือเรื่องทำพิธีกรรมบูชาพระเจ้า อย่างที่ประโยคนี้บอกไว้ ไม่จำเป็นต้องบูชาพระเจ้าด้วยสิ่งของโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วคำสอนพระเยซูเนี่ยก็เลยไม่เน้นเรื่องข้อ1เพราะฉะนั้นแล้วข้อ5ก็เลยตอบ1โอเค